คอฟิวคอฟิว ว้าย ตายแล้ว อุ๊ย โอ้ยเช้าวันสดใสวันนี้ โอ้ยวันนี้รู้สึกง่วงจัง แต่ไม่เป็นไร เปิดประตู หยิบเสื้อ จึ๊บ จึ๊บ เอาไปซักดีกว่า จึ๊บใส่ผง เดินมาก่อนสิ หยิบแชมพูที่ตัวเองต้องการ นี่ไง อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว อยากใช้จัง ใช้ดีกว่า เอาไปลองดูสิ ไหน ในนี้มีอะไรบ้าง อุ๊ย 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 ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะถูสบู่จัง วันนี้อันนี้ยา น่าจะยาถูตัวมากกว่า ชืบชืบชืบ ชึบ อะจึ๊บเสร็จแล้ว ฟันนี่ เดี๋ยวเราค่อยแปรงอันอื่นดีกว่าเนาะ <laughs> วันนี้อยากมาร์กหน้าจัง เอาถังอันนี้ไปด้วยดีกว่า จึ๊บ เอาอันนี้ไว้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาอันนั้นมานะ ใช้ผ้าเช็ดหน้าของลูก ลูกแม่ขอยืมก่อนนะ <laughs> แม่ขอยืมก่อนนะลูก จึ๊บ เอาอันนี้วางไว้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาล่ะปิดน้ำ เช็ดหน้าตัวเองให้แห้ง หยิบสบู่ก้อนมา อันนี้จะต้องวางไว้ตรงนี้ ไม่ต้องวางไว้ไกลมาก จึ๊บ เอาผ้าลูกไป เกาะไว้ วันนี้อยากมาร์กหน้าสักนิดนึง มาร์กหน้าไว้ดีกว่า จืบ เย่ มาร์กหน้าแล้ว เอ๊ะ สบู่ยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย ใช้ยาสีฟันคอลเกตรุ่นนี้ดีกว่า ไม่เคยใช้แฮะ อุ๊ย yes ถูกต้องแล้ว แปรงฟันดีกว่า ยืดชูชูชูถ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 ูหย่ำ เสร็จแล้ว ผ้าน่าจะ ซับแห้งแล้วนะ หยิบออกมาดีกว่า อุ๊ย หยิบผิดทุกคน จึ๊บ เอ๊ะ ใช้มาหน่อย จึ๊บ โอเค จบออกมาแล้ว ปิด เครื่องซักผ้า อุ๊ย ใส่ผิด ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า โป๊ะโป๊ะ จึ๊บ ตอนนี้มาร์กหน้าไว้ก่อน รู้สึกว่ามาร์กนี่มันแปลกๆแฮะ แต่ช่างมัน ฉันจะไปแต่งตัวแล้วจะไปลบหน้าแล้ว วันนี้วันไปโรงเรียนของเด็กๆ เด็กๆต้องไปโรงเรียนยกเว้นลูกคนเล็ก ลูกคนเล็กต้องไปที่อื่นแทน วันนี้ว่าจะไปตลาดกับลูกคนเล็ก งั้นแต่งตัวกันดีกว่า ใส่อันไหนดีนะ ไม่รู้จะใส่อันไหนแฮะ อันนู้นก็อยากใส่ อันนี้ก็อยากใส่ สรุปจะใส่อันไหนเนี่ย ใส่แมวไปแล้วกัน ใส่อันนี้ก็ได้ น่าจะน่ารักอยู่ เสื้อที่ไม่ได้ใส่บ่อยมาก อยากใส่จัง นี่แน่ อุ๊ย น่ารักอยู่นะเนี่ย จิ๊บปิด อันนี้จะต้องแยกกับเพื่อน อันนี้เพราะมันสูงเกินไป จิ๊บ เลือกกระโปรง ต้องใส่กระโปรงหรือกางเกงนะ น่าจะใส่กระโปรงอันนี้นะ บานไป ใส่กระโปรงอันอื่น อันนี้ก็ดูแบนไปอ่ะ งั้นเลือกใส่อันนี้แล้วกัน จะได้ไปตลาดกับลูกแบบง่ายๆ ใส่กางเกงสีฟ้าแทนนะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อตัวนี้ด้วย ดึงแป๊บ จิ๊บ อันนี้ออก แล้วก็จะได้หยิบเสื้อง่ายขึ้นแล้ว เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ทิ้งเสื้อตัวเก่า เอาหยอกหยอกนะทุกคน เปิดก่อนแป๊บนึง จึ๊บ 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 ไหนดูสิ ก็พอได้อยู่ เดี๋ยววันนี้สิ สวย ไปกันเถอะ อุ๊ย ไปขี้ทำไมล่ะลูก เอ้ย ปวดขี้จัง วันนี้ไปทำทรงผมอะไรดีเนาะ ไปเปลี่ยนทรงผมดีกว่า จิ๊บ ต้องทา ต้องอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าว หวีผม เดี๋ยวจะรอดูอีกหวีอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ หวีผม หวีผม จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ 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 ใส่อันนี้ดีกว่าผมอันนี้ก็น่ารักนะ ผมอันไหนดี เอาล่ะ มัดผมทรงนี้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปกันต่อครับทุกคน ว้าว ตอนนี้เราก็ได้หล่อเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ได้คุยกันนานเลย วันนี้จะลงคลิปทั้งหมด 30 นาทีนะคะ เป็นการที่ลงคลิปที่นานที่สุดที่เราทำมาแล้ว แล้วก็แบตหมดช่างมัน เราไม่สน จึ๊บ บ้านแทบระเบิด อันนี้แล้วกัน จึ๊บจึ๊บ หวีผมเสร็จแล้วพอดีเป๊ะเลย อืม อืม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  อืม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  เอ้เจ้าหมาม่า เฮ้ย ว้าว หนูหิวอ่ะแม่ งั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำกับแม่นะ เย้ มาม่าพอใจ เดี๋ยวแม่จะพาไปอาบน้ำนะ พอใจต้องใส่อันนี้ พอใจต้องใส่อันนี้นะ ใส่สีเหลืองนะพอใจ อันนี้เดี๋ยวมามีจะพาหนูไปดูเอง เดี๋ยวตอนนี้มามีกำลัง ดูหนูอยู่นะลูก ปั๊บปะ มามีหนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เย้ สนุกจังเลยครับมามี หนูเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอลูก จะต้อง ทาครีมอันนี้ซะแล้ว จึ๊บ เสร็จแล้วจ้ะ พอใจมากับแม่ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ไปกันต่อเลยลูก จอค้างก็ขออภัยนะทุกคน ใส่อันนี้นะ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย นี่ สวยงาม ขอถอดหูฟังแป๊บนึงนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หม่าม้าหนูรู้สึกหิวอ่ะ ได้จ้าเดี๋ยวแม่ไปปลุก เดี๋ยวหม่าม้าไปปลุกพี่สาวก่อนนะ ส่วนหนูก็นั่งเล่นของเล่นไป ขอนอนก่อนนะหม่าม้า ขอฟี่ เอ้ย หม่าม้าไม่มาปลุกเลยเนาะ แต่ก็สบายดี ไปดีกว่า ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเนาะ วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกต้องใส่ชุดอันไหน อุ๊ย แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอยากเจอคนที่เราแอบชอบ วันนี้ทำทรงผมไหนไปดีเนาะ ใส่กางเกง ใส่เสื้อ ใส่เสื้อคลุม เสร็จแล้ว ต้องใส่เอาอันนี้ไปใส่ไว้ที่เดิม จึ๊บ จึ๊บ หมวกใส่อันนี้ดีไหมนะ ไม่รู้ว่าสวยก็จริง แต่ว่าเราต้องติดตามกฎระเบียบอะ ใส่อันนี้ไปแล้วกัน ดูดีดี ไหนไปดูสิ ดีที่สุด Yes yes สวย เราจะต้องลงไปกินข้าว หม่าม้าก็ไม่ทำกับข้าวเลยเนาะ วันนี้หม่าม้าจะทำอะไรเนี่ย วันนี้เอากระเป๋านี้ไปดีไหมนะ หรือจะเอากระเป๋านี้ไป เอานี้ไปก็ได้ แม้ว่าจะเอาไปบ่อยแล้วก็เหอะ เอาการบ้านไปส่งด้วย จึ๊บ อันนี้ก็ต้องใช้ กระเป๋าอันนี้ไม่ใช้แล้วกัน วันนี้ไม่ของงดไม่ใช้1วัน อันนี้ไม่เอาไปแล้วกัน Yes เอาโทรศัพท์ไปด้วย หยิบผิด เอาโทรศัพท์ไปด้วย เขียนถึงคนที่แอบชอบ แค่นี้ก็เพ้อฝันไปไกลแล้ว <laughs> โอ๊ย แล้วเราจะเอาอันไหนไปดี เอากับข้าวไปด้วย อันนี้แม่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแน่เลย นั่นไงแม่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วย แม่เอามาวางบนหัวนอนเราตลอดเลย ลงไปข้างล่างดีกว่า หม่าม้ากับพอใจน่าจะนอนอยู่ เดี๋ยวลงไปรอแล้วกันนะ วันนี้รู้สึกสบายตัวจังเลย ลงไปรอข้างล่างดีกว่า อุ๊ย ลืมหวีผม ตุยแล้วสิ ตอนนี้ขอปิดมาแป๊บนึงนะทุกคน อะ มาถึงข้างล่างแล้ว ตอนนี้แม่หม่าม้ายังไม่ลงมา เดี๋ยวให้หม่าม้าทำผมให้ดีกว่า เธอจะทำทรงผมนี้ไปดีเนาะ น่าจะดีถ้าทำทรงผมนี้ไป ดูแป๊บหนึ่งนะ วิวันนี้สีม่วง ปิด อยากรู้ใช่ไหมทุกคน นี่ สวยงามมากเลย หมดเทศกาลวันฮาโลวีนแล้ว เราก็จะจัดเป็นธีมแบบนี้ตลอดนะคะ เจ้าบล็อกน่าจะตื่นกันหมดแล้วล่ะ หม่าม้ายังไม่ลงมาเลย เจเจนั่งรอจนเบื่อแล้วอ่ะ ไม่รู้หม่าม้าจะลงมาเมื่อไหร่ งั้นในระหว่างนี้เจเจทำอาหารเราดีกว่า แม่สอนวิธีการทำอาหารมาแล้ว อาหารเช้าวันนี้เราไม่กินอันนี้ ในตู้เย็นนี้ เราจะกินในตู้เย็นนี้ เราจะต้องกินในตู้เย็นนี้เท่านั้น หม่าม้าบอกว่า วันนี้หม่าม้าอยากกินของทอด หม่าม้าจึงได้ฝากเราหลายวันแล้ว ว่าอยากกินของทอด ไหนมีอันไหนบ้างสามารถใช้ได้ มีน้ำมันไหมเนี่ย หม่าม้าได้เอาน้ำมันมาไว้เนี่ย อุ๊ย นี่ไงน้ำมัน ราดน้ำมันลงไปดีกว่า จึ๊บ ราดน้ำมันเสร็จแล้ว ใส่ อุ๊ย แม่หม่าม้าบอกอยากกินอันนี้ จึ๊บ เนื้อย่างเสร็จแล้ว เหลือเราต้องไปเอาจาน จานอยู่นี่นี่เอง หาตั้งนุย นี่ ย่างเนื้อแซลมอนต่อเลย วันนี้เราขอกินเป็นอะไรง่ายๆ อย่างเช่นไส้กรอกนี้แล้วกัน อร่อยดีชอบกิน ย่าทำให้อร่อยอร่อย แม่ทำให้ก็อร่อยเหมือนกัน ว่าไม่ได้นะ แม่เราทำอร่อยจะตุย นี่ หม่าม้าต้องให้เจ๊เต้ยนั่งข้างๆหม่าม้า เพราะว่าหม่าม้านั้นดูแลเจ๊เต้ย ขอโทษนะทุกคนเราพูดภาษาจีนไม่ได้หรอกตามจริงอะเราพูดมั่วๆ มีอะไรให้พูดก็พูดไปนะคะทุกคนขอโทษนะ ตอนนี้หม่าม้ารู้สึกว่าหม่าม้าน่าจะพอใจมากเลย หม่าม้าต้องรักเราเพิ่มแน่ๆเลย อันนี้ก็ต้องวางไว้บนนี้ก่อน เอาน้ำไปให้หม่าม้าด้วยดีกว่า นี่อันนี้ของหม่าม้า นี่อันนี้ของเจ๊เต้ย ส่วนของน้องของเราก็ต้องใส่เป็นอันนี้ วานิลา เอาสิไม่ได้เหรอ ไม่บอก จะได้หาแก้วอันใหม่ ไม่เป็นไรน้องเราชอบกินนมสตรอเบอรี่จะตาย อ่ะ กินเข้าไป อร่อยอร่อย ยำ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  อร่อยที่สุด ว่าแต่ตอนนี้หม่าม้าจะลงมาเมื่อไหร่ หิวแล้วนะ นั่งรอหม่าม้าดีกว่า เต้นสักหน่อย ชิบแล้วเรา ขอโทษนะทุกคน โอ้ย ขอ หม่าม้ายังไม่มาเลย วันนี้เมื่อไหร่หม่าม้าจะลงมา อุ๊ย หม่าม้าล่วงลงมาแล้ว จอเบลเลอร์เลย โอ้ หม่าม้ามาสักทีนะหม่าม้า หนูทำอาหารไว้ให้แล้วค่ะ ไว้ให้แล้วเหรอลูก น่ารักจังเลย ฮ่าฮ่า พี่เมฆน่ารักที่สุด ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้ น้องพอใจก็น่ารักเหมือนกัน แหม ชมกันเยอะจริงๆนะจ๊ะ ยำ ยิ่งอร่อย จึ๊บ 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 กู อร่อยจริงๆเลย จะต้องเอามาแช่เย็นเก็บไว้เหรอเนี่ย น่าจะเอาไปได้นะ ถ้าเอาไปได้นี่ฉันเอาไปแล้ว วันนี้เราขอกองจานไว้ก่อน วันนี้เรารีบแล้ว เจเต้ยจะไปไหนกับหมามี่นะ เจเต้ยน่าจะไปดีๆกับหมามี่ เจเต้ยไม่เดินหรอ มาเร็วมาเร็วเดินเร็วเดินเร็ว อาบาจือลาบาจือ แม่คะ วันนี้หนูทำทรงผมนี้ไปโรงเรียนได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย ออกแล้วเหรอลูก ฮะ จะทำทรงผมนี้ไปเหรอ ได้สิ แม่ไม่ว่าหรอก ทำไปเลยนะ ทำก็ดีเหมือนกัน แม่ก็รู้สึกว่าทรงนี้มันน่ารักดี ไปกันเถอะเดี๋ยวแม่พาไปส่งนะ ทุกคนตอนนี้โทรศัพท์เราเริ่มร้อนแล้ว ช่างมัน ร้อนนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ อุ๊ย ท้องร้อง ท้องร้องเลย วันนี้จะต้องใส่ชุดนี้ หม่ามี้บอกจะพาเราไปโรงเรียนแล้ว หม่ามี้ต้องพาเจ็ดเจี๊ยบ หม่ามี้ต้องพาน้องของเราไปใส่รองเท้าก่อน น้องของเราลืมใส่รองเท้าค่ะ จึ๊บ เอาล่ะ เราจะต้องใส่รองเท้าคู่นี้นะ จึ๊บ สวยที่สุด น้องของเราน่ารักที่สุดเลย ขอโทษนะถ้ามีเสียงลมเมื่อกี้เราหายใจค่ะทุกคน จึ๊บ มาแล้วเหรอลูก ป๊ะป๊ะ ไปโรงเรียนกัน จืบจืบ อือฮึ ตอนนี้เราก็จะปล่อยลูกไปโรงเรียนเองไม่ได้ เราต้องนั่งแท็กซี่ไปส่ง จึ๊บ ปิด ลุงช่วยไปขายไอติมแทนหน่อยนะ ลุงไปแล้ว อะจึ๊บ ฉันก็ต้องขอนี้ อะจึ๊บ มาเร็ว ยืนบังรถไว้ ไม่ให้รถไอติมไป เย้ รถไอติมมา แต่เราก็ไม่มีทางปล่อยไปหรอก นี่ไง ไปให้หมดกันเลยนะ จึ๊บ เลื่อนไปฝั่งนั้นหน่อย ลุงออกมาหน่อย ก็ขับไม่ได้ ต้องมีคนขับ ลุงไปอ่านป้ายไปแมวดำน่ะ แม่คะ แล้วไหนรถเราอ่ะ นี่ไงรถของเรากำลังมาแล้วลูก เราให้ลุงคนนี้ขึ้นขับขึ้นไปก่อนนะ นี่ไงรถของเรา แม่คะทางไปเมืองไปฝั่งไหนหรอ ไปฝั่งนั้นจ้ะ ฝั่งนี้ทางไปโรงเรียนนะ หนูจะต้องนั่งข้างหลังอีกแล้วใช่ไหมแม่ ใช่จ้ะ แม่ขอโทษแทนหนูด้วยนะ ชืบ อือฮึ เย้ หม่ามี้เก่งที่สุดเลย สตาร์ทรถแล้วไปดีกว่า ยู เย้ มานี่เลย ว้าว วันนี้ฉลองการไปโรงเรียนดีกว่า จึ๊บ จื๊บ จื๊บ ถึงแล้วจ้า โอ๊ะ อันนี้โทรศัพท์เพื่อนเรานี่ <laughs> ว้าว เราจะต้องเก็บใส่กระเป๋านะเนี่ย อันนี้จำได้ไหม ใครจำได้บ้างก็พิมพ์บอกมาหน่อยนะ คนนั้นชื่อบอลค่ะ คนที่กระเป๋าเขาอยู่นี่นะ โอ๊ย เอ้ย แม่ก็ไม่บอกตกใจหมด เอาละจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปเปิดกระโปรงรถก่อนนะ จิ๊บ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ลูกรักของแม่ ต้องไปโรงเรียนแล้วนะแม่ อุ๊ย โรงเรียนใหม่สวยจัง บ๊ายบายนะจ๊ะลูก บ๊ายบายค่ะคุณแม่ จือ เฮ้ย ไปโรงเรียนสิกว่า วันนี้เราต้องไปโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนของเรา เข้าไปเลย อุ๊ย โทรศัพท์หล่นแป๊บนึงนะทุกคน ทำไมทุกคนใส่ชุดแตกจากเราจัง วันนี้กินสปาเกตตี้ ดีใจจัง ขึ้นไปบนห้องดีกว่า อยากเห็นหน้าตาห้องแล้ว สวยมาก เดินไปดีกว่า อันนี้ตู้ล็อกเกอร์เรา อันนี้คือตู้ล็อกเกอร์บอลนะคะ เพื่อนเก่าเรา ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วล่ะ แม่เรามักจะบอกว่าเอาของมาวางไว้ก็ต้องดีหน่อย ชิปโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ กระเป๋าสี จื๊บ เดินเข้าห้องดีกว่า วันนี้เรียนศิลปะแฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ คาบแรกเรียนฝั่งนู้นนี่ โอ๊ย จะบ้าตาย ฉันจะต้องไปเรียนฝั่งนู้น มาเรียนวิชาดนตรีกันค่ะ เฮ้ย คุณครู มาแล้วเหรอ ไปเรียนกันเถอะค่ะ แล้วบอลไม่มาด้วยเหรอลูก บอลเขากลับไปอยู่กับพ่อแล้วค่ะ นั่งเรียนเลยนะ ค่ะครู เอาล่ะจ้ะนักเรียน อันนี้ก็คือสูตรกรรมการของการเรียนดนตรีวันนี้นะจ๊ะ ครูคะ น้องคนประจำหนูอยู่ไหน อุ๊ย อยู่นี่ทั้งสองคนเลย วันนี้มาเล่นไวโอลินกัน ไวโอลินกัน ได้ค่ะ เราเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวให้คุณครูมานะ เอาจ้าดนตรีพร้อมมาก ทุกคนได้ยินเสียงไหมอะ อาจจะได้ยินเสียงดนตรีขอโทษด้วยนะคะ นักร้องมือกลองมืออาชีพคือหนูนะจ๊ะ ตึ๊ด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  ใครเล่นกีตาร์นะ คนนี้ไม่ใช่หรือเปล่า วันนี้มาลองกันครับ เอาล่ะ หนึ่ง สอง สาม โยกไปโยกไป วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย